สวัสดีทุกคนนะครับผมนี่ก็มาลองเล่นเกมบน Samsung Galaxy A06 ตัวนี้จะเป็นรุ่น 4G นะครับแล้วก็มันจะมีรุ่น 5G ด้วยราคาเปิดตัวประมาณ 3,600 เลยนะแต่ว่าเปิดตัวมาประมาณปี 67 นะครับตอนนี้ เครื่องนี้ผมได้มาแค่ 2,300 เอง ซึ่งสเปคคร่าวๆเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอ 6.7 นิ้วนะครับผมแล้วก็ RAM 4 ROM 64 GB นะครับจะมีรุ่น 128 GB ด้วย CPU จะเป็น Helio G85 นะครับซึ่งก็เป็น G85 จริงๆแล้วเมื่อก่อนก็แรงอยู่นะ G85 เล่นเกมใช้งานทั่วไปได้นะครับ แล้วก็แบตให้มาถึง 5,000 มิลลิแอมป์เลยนะครับชาร์จไว เดี๋ยววันนี้เอามาลองเล่นเกม Free Fire ให้ดูเพราะว่าไปลองพับคือว่าจะไปลอง PUBG แล้วดูแล้วน่าจะไม่ไหว นะครับอาจจะพอเล่นได้อยู่ PUBG ก็เลยเอาแค่ Free Fire ลองเล่นให้ดูแล้วกันการตั้งค่าของเกมเดี๋ยวเปิดสุดเล่นให้ดูแล้วกันนะครับแล้วก็เน้น frame rate สูง ไปลองเล่นแล้วนะครับกับ G85 จริงๆมันก็โอ้เปิดตัวมานานอยู่เหมือนกันกับ CPU G85 นะครับ แต่เหมาะสำหรับคนที่เอามาเป็น เครื่องใช้งานทั่วไปดีกว่า ก็เข้าล็อบบี้นะครับผมถ้าปรับประมาณนี้เวลาเข้าล็อบบี้หรือว่าเวลาเล่นเกมเนี่ยผมไปลอง test มา คือมีอาการ lag ๆนะมีอาการ lag ๆนะครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เท่าที่ไปลองเล่นมาก็มีแหลกๆนะบางครั้งกระโดดร่มก็มีแหลกๆบ้างนะครับ ซึ่งเวลาที่เล่นประมาณเกมที่4ที่5เลยนะครับจะมีอาการแหลกค่อนข้างบ่อย รู้สึกเครื่องอุ่นๆประมาณหนึ่งไม่ถึงกับร้อนนะไม่ถึงกับร้อนน่าจะเป็นเพราะว่าเครื่องยังใหม่อยู่ ซูม scope ถ้าเปิดสุดประมาณนี้ก็มีหน่วงๆบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่เท่าที่เจออาการก็มีแหลกๆนะครับผม touch screen ก็โอเค ไม่ได้ถึง touch ไม่มีอาการ touch เพี้ยนนะเท่าที่ผมลองเล่นมา แต่อาจจะมีหน่วงๆเวลากวดมุมมองหน่อยๆ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา ได้ปืนแล้ว
พอเล่นได้นะครับ พอเล่นได้เปิดสุดประมาณนี้ก็มีแหลกๆหน่วงๆหน่อยๆแต่ถ้าปรับมาตรฐานหรือว่าปรับต่ำ เน้นเปิด frame rate สูงก็น่าจะเล่นได้ดีอยู่นะครับ ส่วนเกมอื่นๆต้องมีคนบอกเลยว่าทำไมไม่เอาไป test PUBG นะครับ PUBG น่าจะพอเล่นได้นะ ถ้าพวก PUBG Lite แบบเนี้ย นะครับ แต่ถ้าเป็น PUBG เลยอ่ะ น่าจะไม่ค่อยไหวนะครับ น่าจะไม่ค่อยไหว น่าจะแค่พอเล่นได้
skill cooldown อยู่
แบตเตอรี่นะครับ กินไปประมาณไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองนะครับ 4-5% ก็ถือว่าไม่ได้กินเยอะนะ ผมเล่นประมาณ ผมทดสอบอ่ะ 2 เกมต่อกันนะครับ แต่ว่าอาจจะตัดให้ดูแค่คลิปหนึ่งประมาณนี้ ความร้อนเนี่ยไม่ได้ถึงกับร้อนมากนะครับ ส่วนความร้อนก็ไม่ได้ถึงกับร้อนมาก นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเครื่องเพิ่งได้มาใหม่ แล้วก็ ประมาณอุ่นๆนะครับ ประมาณอุ่นๆนะครับ ดีไซน์รูปทรงก็คล้ายๆ i16 กล้อง 2 ตัวนะครับ แล้วก็ขอบค่อนข้างหนาไปหน่อย แต่ก็ดูสวยอยู่นะ ดูสวยอยู่ เน้นใช้งานทั่วไปเล่นเกมได้นะครับ